วันนี้เป็นวันเกิดพราวจริงๆวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้มีโอกาสไปทำบุญกับที่บ้านนะคะ รวมถึงเสี่ยโบ๊ทก็ได้ร่วมทริปอยู่ที่เชียงใหม่นี้ด้วย
ชีวิตพี่ไม่มีทางเซอร์ไพรส์หนูสำเร็จเลยสักครั้งเลยเหรอ
ไม่มีทาง
สักวันหนึ่ง หนูต้องมากราบอกพี่
โอ้ยปีนี้ลูกโป่งมาเป็นธีมถือว่า ถือว่าพัฒนา สวัสดีค่ะ อยู่กับพราวในช่อง prawfar_kk นะคะ vlog อันนี้จะเป็น vlog ที่เราได้ถ่ายกันไปเมื่อวาน เนื่องจากว่าเป็น pre birthday ของพราวเองค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปทำบุญกับที่บ้านนะคะ รวมถึงเสี่ยโบ๊ทก็ได้ร่วมทริปอยู่ที่เชียงใหม่นี้ด้วย ก็ได้ไปตั้งหลายที่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ไปที่ไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์นะทุกคนที่วันนี้เราจะได้ดูกันค่ะว่าเสี่ยโบ๊ทจะเซอร์ไพรส์พราวสำเร็จหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไปเตรียมตัวอะไรกันยังไง มีผู้ร่วมเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะ มามีดูโชว์รองเท้าหน่อย มามีจะใส่รองเท้าส้นสูงขึ้นดอยเหรอ
อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ story ใหม่กันนะคะ ก็คือถ้าอยากได้อรรถรสนะจะบอกให้ในการขึ้นกราบไหว้พระธาตุดอยสุเทพ คุณจะต้องเดินบันได สามร้อยหก ขั้นค่ะ พี่น้องค่ะ สามร้อยหก ขั้นนะคะ สามศูนย์หก นะคะ เดี๋ยวมันไม่จะถอดแล้วก็หิ้ว แล้วก็เดินขึ้นบันไดพญานาค
อ่า
เป็นไง เด็ดนะ
มามีถ้ามามีจะเดินอ่ะ ได้นะหนูไม่ว่า แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันบนดอยหนูนั่งรถหลัง
ฮะ นั่นไง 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 นี่เขาเขาเรียกว่าขึ้นทางลัด
Moments later.
แม่ไหนบอกจะเดินไง
ก็มันไม่มีเพื่อน
เดินเป็นเพื่อนแม่สิ
บี ที เอส พี่ดำยังเป็นลมเลยเดินขึ้นข้างบนพี่ดำก็เดี๋ยวก็เรียบร้อยหรอกหนู
โอ้คุยก็อย่างเดียวดีจะหิ้วรองเท้าเดินขึ้นสะพาน
โอ้โห
สะพานบันไดพญานาค
เดี๋ยวเดินลงเดี๋ยวเดินลงเดินแบบพี่ดำเปล่า
ไม่จ้า
มาตาจี วรัง ยังยังเจอ จะถอดรองเท้าแล้วเนี่ยไง รับปากไว้บอกว่าอีขาขึ้นนะตอนแรกว่าจะเดิน แต่คือผิดคิวไปนิดนึง ไปจองหน้าแป้นเลยซื้อตั๋วคนแรกซื้อตั๋วคนแรกเลย ไอ้ขาลงก็เลยรักษาคำพูดนิดนึง
อ่า
นี่หิ้วรองเท้ารองเท้าหิ้วเดินจะเดินเดินนะ
เดี๋ยวเจอข้างล่าง
โอเค
ภารกิจสามร้อยหกขั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม
โยมอธิษตัวใครทำอะไรโยมไม่ได้เราก็จะช่วยเสริมบารมี ก็ถือว่าอดีตชาตินะโยมมีบุญสัมพันธ์ครูบาเหมือนกับให้ดาบโยมไปก็แล้วกันโยมนะ
ยาเทวีจะ มาเทวีนามิกา ในอดีตชาติตัวของข้าพระพุทธเจ้ามีดวงจิตที่ผูกพันกับองค์พระแม่เจ้ามาเทวีขอให้ข้าพระพุทธเจ้าสามารถเบิกกุญแจทองเปิดหีบสมบัติคลังสมบัติประตูสมบัติ
วิ่งวิ่งปังปัง
ปังปุริเย่
Later that same evening.
ชีวิตพี่ไม่มีทางเซอร์ไพรส์หรือสำเร็จเลยสักครั้งเลยเหรอ
ไม่มีทางขยับตัวนิดเดียวก็รู้แล้ว
หนูรู้หมดทุกอย่าง สักวันหนึ่ง หนูต้องมากราบอกพี่
เรื่องอะไร
<laughs>
โอ้ยมีคนเอาเค้กมาให้ด้วย โอ้ เขามาจัดไว้ให้เหรอ <laughs> หรือว่าพี่ทำ
ใครจะมาจัดไว้ให้พี่นี่แหละ
โรงแรมไง
บ้าหรือเปล่าโรงแรมไหนก็จะมาจัดให้
โอ้ยปีนี้ลูกโป่งมาเป็นธีมถือว่า ถือว่าพัฒนา
เขามาจัดให้ชั่วโมงครึ่ง
จริงเหรอใครอ่ะ
จริง
ใครคือเขา
เออพี่สั่งคนมาจัดการให้แล้วการให้
เพิ่งเห็นมีของขวัญด้วยเหรอ เมื่อกี้มองข้ามแอร์เบสไปเลยนะเห็นเค้กกับลูกโป่ง นี่จะเป็นอะไรนะ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
จะอยาก
เป่าเค้กก่อน
เห็นข้าวเค้กไป
เป่าเค้กก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เลย ขอโอเปร่าหน่อย
Happy birthday to
โอ้ ขอบคุณค่ะ
you
เฮ้ยพี่ นี้พี่เซอร์ไพรส์หนูสำเร็จ
สิ่งที่หนูปรามาสพี่มาตลอดหนึ่งปีเต็มๆวันนี้พี่ได้ลบล้างความสบประมาทนั้นแล้ว ขอให้หนูมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปีที่แล้วเป็นปีที่หนูก็ดีแล้วขอให้ปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจทุกๆประการเลย
อืม
Happy birthday to เดี๋ยวไปลูกคอได้
โอเค เฮงๆรวยๆปังๆมีแต่คนรักเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ
อืมขอบคุณทุกคนด้วย
ขอบคุณทุกคนนะคะ เป็นสักขีพยานว่าพี่วศเซอร์ไพรส์สำเร็จ
สำเร็จสักทีหนึ่ง รอมาสามร้อยหกสิบห้าวันจากวันที่ครบรอบโดนสบประมาทเหยียดหยามโอ้โหสุดยอดเลยนี่ครับวันนี้สีฟ้าตรงกรีนทุกอย่างแม้กระทั่งลูกโป่งยังสีเขียว
ถูกต้องเก่งมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากวันนี้ไม่มีพี่ติเลย
ลูกโป่งยังสีเขียว ไม่มีอะไรพลาดแม้แต่อย่างเดียว
ใช่
นี่มันดีใจยิ่งกว่าลูกโป่งดีใจยิ่งกว่าดอกไม้ดีใจยิ่งกว่าเค้ก เพราะอะไร
มันเป็นกล่องซ่อ
กล่องส้มมันมีดีตรงไหน
ม หายังไม่เจอ อะไรนะ
รองเท้าแตะ
อุ๊ยไม่ใช่รองเท้าแตะแล้วก็สีเขียวด้วย ชอบมากอุ้ยสวย create มากเลยค่ะปีนี้
ขอบคุณเบนด้าด้วย
Thank you Brenda you know me I love you
เบนด้าหา ให้โอ้โหเหนื่อยมาก กว่าจะได้
ขอบคุณค่ะ ใช้พรุ่งนี้เลย
รถ
ต้อนรับวันเกิดที่
นี่ต้องขอบคุณแม่ด้วยนะครับแม่น้องพราวนะครับอุตส่าห์
มีความสุข
ร่วมกระบวนการกับผมในครั้งนี้จนสำเร็จนะครับ
ทำไมอะ
ฝากของแม่มาจากกรุงเทพ โอเคไหม happy ไหม
happy มาก
happy แล้วนะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะคาดหวังอะไรที่มากกว่านี้ก็แล้วแต่ในใจอ่ะรู้รู้
<laughs> มีในนี้สักล้านหนึ่งไหมอะ
ไม่ต้องพอแล้ว
เผื่อจะมีเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
อืม ทำดีๆทำดีๆ
ขอบคุณค่ะปีนึงให้กาดกี่รอบเนี่ยฮะ
ทำดีๆ ทำดีๆ
จะเป็นพ่อหรือจะเป็นแฟนอะไรดี
เออกราบอกดีๆกราบสวยๆแล้วพูดด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับอะไรคะ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
พี่ทำอะไรจังคะ พี่ทำอะไรจังคะ
สำเร็จ
ในที่สุด
รำคาญมาก
<laughs> ไม่มีทางหรอกโบ๊ทนี่แหละของจริง
ไม่คิดเลยว่าเสี่ยโบ๊ทจะเซอร์ไพรส์เขาได้สำเร็จนะ เพราะว่าไม่รู้เขาไปเตรียมตัวกันที่ไหน แล้วก็แบบมีร่วมผู้ร่วมขบวนการก็คือคุณแม่นะสองคนเนี้ยมักจะเป็นคนที่โป๊ะกับพาวเสมอไม่ว่าแบบว่าเขาจะทำอะไรพูดอะไรอ่ะมันจะมีจุดที่พาวจับสังเกตได้ แต่ว่ารอบเนี้ยถือว่าทำได้เนียน ถือว่าใช้ได้เยี่ยมจริง ๆนะคะ ต้องให้เขานะปีเนี้ย แล้วก็รวมไปถึงแบบสีลูกโป่งธีมลูกโป่งรวมถึงดอกไม้เสี่ยโบ๊ทก็ทำได้ดีนะ แล้วก็แบบให้คนมาจัดให้ที่ห้องที่โรงแรมเลยก็ถือว่าแบบเออเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณเสี่ยมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ให้ให้พาวมีความสุข ตอนนี้เสี่ยยืนกินเค้กพาวอยู่ไม่ยอมมาร่วมกล้องไหนมาเร็วๆมาให้คนดูเห็นหน่อย เร็วๆนิดนึง
ออกเยอะรองานคู่รองานคู่
เพราะฉะนั้นสปอนเข้าได้นะคะ อยากเห็นเราสองคนนำคลิปอะไรสนุกๆร่วมกันอีกก็จ้างเราสองคนได้นะคะ ยินดี อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็ปีนี้วันเกิดพาวยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปจับโป๊ะกันว่าใครจะโป๊ะอีกบ้างนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดพาวจริงๆ วันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ
Happy birthday to you.
อะไรอ่ะ
Happy birthday to you.
ขอเดาขอเดา
Happy birthday
ต่างหูไง
to
ใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ยแปลว่าใช่
อุ้ย
อุ้ยแล้วเงียบแสดงว่าทายถูก
อุ้ยอุ้ยโล่งอยู่นะ
ต่างหูใช่ไหมล่ะ อ่ะยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
มีใบ cer ใบ cer กี่ล้านเนี่ย
ไปเซอ ตลอดชีพ
เปิดแล้วนะ ต่างหูจริงๆทุกคน
ฟรุงฟริงฟรุงฟริง
มันฟรุ้งฟริ้ง
สไตล์พี่แพรวจะเอาเม็ดใหญ่กว่านี้ก็เดี๋ยวตกใจ แล้วก็เลือกแหวนน้องกิ๊กบอกแม่แหวนน่ะต้องผู้ชายซื้อให้ไม่ใช่เหรอ น่ะโยนไปหาโยนไปหา
อุ่นมันสว่างมาก
ขอความสุขสวัสดีนะจ๊ะจงบังเกิดมีกับตัวของลูกของแม่นางสาวพราวฟ้าการันชิดาคุมสุวรรณ
ชื่อยาวมาก
เนื่อง เนื่องในปีนี้เป็นปีเกิดอายุ
ยี่สิบเอ็ดปี
เดี๋ยวโอ้เหรอหายไปไหนเจ้า <laughs> นะยังละอ่อนอ้อๆอยู่ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญบารมีเจริญด้วยจตุพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติขอให้ลูกของคุณแม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังในทุกๆเรื่องแล้วก็ให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
งานเข้ามาเยอะเยอะ
มันมีลืมลืมไปข้อหนึ่ง
นะ
ขอให้ลูกสมหวังจาก private jet ที่ยูคิดลูกคิดไว้เฮลิคอปเตอร์ที่จะถูกขอแต่งงาน
แล้วก็ อ่าแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ด้วยแล้วก็อะไรนะอะไรบอดบอดนะเขาเรียก
อะไรบอดบอด
บิลบอร์ด
วิวบอร์ดทั่วทั่วกรุงเทพเออขอให้สมหวัง
เอาบิลบอร์ดบิลบอร์ด
อาหารไปถามซิทำได้ไหม
นะ ขอขอให้สมหวังหวัง
เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็เป็นก้าวแรกของปีนะคะ ขอให้เป็นก้าวที่สดใสของทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะคะ ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ พราวได้อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็อยากให้คำอวยพรที่อวยพรมาให้พราวเนี่ยกลับไปสู่ทุกคนเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีกำลังใจ มีแรงในการต่อสู้กับปีเสือตลอดทั้งปีนะคะ วันนี้พราวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบาย